เอาละ วันนี้ ต้องขอเอิญเป็นแฟนให้ได้
แกเป็นใครเนี่ย
เอากระเป๋ามาเดี๋ยวนี้ ปล่อย
ไม่ปล่อย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เอิญมีแฟนอยู่แล้วทำไมไม่บอกวิน
กูบอกให้มึงปล่อยไง
โอ๊ย
เอิญมีแฟนอยู่แล้วทำไมไม่บอกวิน ทำไมต้องมาหลอกวินด้วย
แฟนอะไรวินแล้ววินไปอยู่ที่ไหนมาทำไมวินไม่มาช่วยเอิญฮะ
ตะกี้วินเห็นนะว่าแฟนเอิญมาหาเอิญเมื่อกี้ แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนแล้วล่ะ เขาอยู่ไหน
เฮ้ยแฟนบ้าแฟนบออะไรกันฮะ นั่นน่ะมันเป็นโจรมันเป็นโจร วินเห็นไหม มันตีเอิญจนตาช้ำหมดแล้วเนี่ย แฟนบ้าที่ไหนเขาทำกันแบบนี้ฮะ
ฮะ นี่ จูบกันจนช้ำขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห นี่เราจะหยามวินเกินไปแล้วนะ
โอ้ย เฮ้ยมึงนี่มัน บื้อใช่ไหม นี่มันสวยอะไรวะเนี่ยโอ้ย
คุณ
คุณใครเนี่ย
มีคนจะทำร้ายคุณ ไปกับฉัน
เจอตัวสักทีนะคนที่โพสต์ด่าฉันอะ
คุณคะฉันยังไม่ได้โพสอะไรเลยนะคะ
ไม่ได้โพสต์งั้นหรอ ดูนี่นะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นพวกเดียวกันกับผู้ชายคนนั้น คุณคะฉันขอโทษนะคะ
ไปโรงพักกับฉันเดี๋ยวนี้ ไม่เป็นไรนะที่นี่ปลอดภัยแล้ว อ่ะ ดื่มก่อนสิ
ขอบคุณนะ ถ้าไม่ได้เธอช่วยไว้นี่ฉันต้องแย่แน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ย ฝานี้เคยเปิดแล้วงั้นเหรอ อย่าบอกนะว่า คนคนนี้เป็นพวกเดียวกับคนเมื่อกี้เหรอโอ้ย ทำไมวันนี้ถึงได้ซวยซ้ำซวยซ้อนแบบนี้เนี่ย
มีอะไรหรือเปล่า ทำไมเธอไม่ยอมดื่มน้ำอ่ะ
เปล่า พอดีฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าวันนี้วันเกิดแม่ฉัน งั้นฉันขอโทรหาแม่ก่อนนะ
อ๋อ อืม
สวัสดีครับ191แจ้งเหตุร้ายครับ
ฮัลโหลค่ะแม่
คุณโทรผิดหรือเปล่าครับนี่191แจ้งเหตุร้ายนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือให้ตอบว่าใช่
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ หนูอยู่ที่ไอเคิร์ฟค่ะคุณแม่
โอเคครับเราจะรีบไปหาคุณนะครับ
ค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เธอโอเคหรือเปล่า ถ้าเธอโอเคแล้วอ่ะ เธอดื่มน้ำสิ เดี๋ยวฉันจะไปส่งเธอที่บ้านเอง
ฉันว่า เราอยู่ตรงนี้สักพักดีไหม ฉัน ยังอยากอยู่ที่นี่ต่ออยู่เลยอ่ะ
แต่ถ้าสองคนนั้นตามมา เธอจะแย่เอานะ
ฉันว่าตรงนี้มันก็ปลอดภัยดีนะ
เธอรู้ตัวแล้วสินะ ถ้าเธอรู้ตัวแล้วอะ เธอก็ยอมให้พวกฉัน จับซะดีๆ
ตำรวจ ทำไงดีลูกพี่
ไม่รู้ พวกแกไม่รอดแน่
หนีสิ รออะไร ไป